การส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สถานศึกษามีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้สามรูปแบบคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้างฉัตรกำหนดเป้าหมายการจัดการศึกษาโดยมี ปรัชญาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต อัตลักษณ์ฝ่ายเรียนรู้ เอกลักษณ์ องค์กรแห่งการเรียนรู้ วิสัยทัศน์สกรระดับอำเภอห้างฉัตรจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ทุกกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยอย่างมีคุณภาพโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน และพันธกิจซึ่งได้แก่ หนึ่ง จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สาม จัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สี่ ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ร่วมจัดการเรียนรู้และยกระดับทักษะการเรียนรู้ให้ประชาชนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาและสามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบันได้อย่างเหมาะสม การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้างฉัตรได้ดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้สามรูปแบบดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย หนึ่งหมื่น คนผลดำเนินการ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด สอง ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รถโมบาย เป้าหมาย หนึ่งร้อย คนผลดำเนินการ หนึ่งร้อยสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ด สาม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย สี่ร้อย คนผลดำเนินการ ห้าร้อยสิบแปด คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนผลดำเนินการ สองพันหกร้อยแปดสิบ คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เป้าหมาย สี่พันหนึ่งร้อย คนผลดำเนินการ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์เจ็ด การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ผลดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน ผลดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสอง โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมายดำเนินงานจำนวน หกสิบห้า คน ผลดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหก สิบเอ็ดจุดห้าสี่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง การศึกษาอาชีพแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมายดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ผลดำเนินงานจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สองร้อยห้าจุดแปดสาม สอง การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้น เป้าหมายดำเนินงานจำนวน แปดสิบเอ็ด คน ผลดำเนินงานจำนวน แปดสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาอาชีพ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมายดำเนินงานจำนวน สิบเอ็ด คน ผลดำเนินงานจำนวน สิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมายดำเนินงาน หนึ่งพัน คน ผลดำเนินงาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ รายละเอียดดังนี้ ระดับประถมศึกษาเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน ผลดำเนินงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มัธยมศึกษาตอนต้นเป้าหมายจำนวน สี่ร้อย คน ผลดำเนินงาน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า มัธยมศึกษาตอนปลายเป้าหมายจำนวน ห้าร้อย คน ผลดำเนินงาน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปดจุดสองศูนย์ สถานศึกษามีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ เช่น ออนไซต์ ออนไลน์ และ on hand ให้กลุ่มเป้าหมายเลือกวิธีเหมาะสมกับตนเอง และได้ดำเนินการบริหารจัดการวิชาการพัฒนาสื่อเทคโนโลยีจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนตามความต้องการของผู้เรียนในทุกเวลาและทุกสถานที่มีดังนี้ หนึ่ง ห้องเรียนเสมือนจริง Metaverse สอง Google Earth สาม แอปพลิเคชันช่วยเหลือผู้เรียน ไลน์ โอ เอ ไลน์ Office Education สี่ จัดการเรียนรู้แบบ STEM Education เรื่องดารา พยากรณ์ ห้า จัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้คลิปวิดีทัศน์ YouTube หก ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom จำนวนนักศึกษาเข้ารับทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าสอบ หนึ่งร้อยสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดสาม คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติทั้ง สาม ระดับเฉลี่ย ห้าสิบสองจุดสามห้า ผ่านเป้าหมายขั้นสูงสูงกว่าระดับจังหวัดระดับภูมิภาคและระดับประเทศ จำนวนนักศึกษาเข้ารับทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบเก้า คนเข้าสอบ เจ็ดสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติทั้ง สาม ระดับเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ผ่านเป้าหมายขั้นสูงสูงกว่าระดับจังหวัดระดับภูมิภาค และระดับประเทศ รับการตรวจเยี่ยมนิเทศติดตามและประเมินผลจาก ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายชาตรีม่วงสว่างผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการติดตาม และประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการกรณีปกติรอบที่ สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษา เรียนดีมีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ด้าน ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หก ด้าน และประเด็นเพิ่มเติมสุขหาดีมีความสุข ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้างฉัตร รับการตรวจเยี่ยมนิเทศติดตาม และประเมินผลจากรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นิเทศติดตาม ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข นโยบายเร่งด่วน และนโยบายจุดเน้น การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเวียงตาล รับการตรวจเยี่ยมนิเทศติดตาม และประเมินผลจากผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดลำปางวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายพงศักดิ์บุญเป็งผู้อำนวยการสกรจังหวัดลำปางนิเทศ ตรวจเยี่ยมมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณสกรระดับตำบลเวียงตาล รับการตรวจเยี่ยมนิเทศติดตาม และประเมินผลจากคณะนิเทศ ประจำจังหวัดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด โดยนางสาวสมพรเอี่ยมสำอางศึกษานิเทศชำนาญการและนายเดชวลิต ทำยานักวิชาการศึกษา ลงพื้นที่นิเทศติดตามสังเกตการณ์ การจัดการเรียนการสอนการและการพบกลุ่มของศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล รับการตรวจเยี่ยมนิเทศติดตาม และประเมินผลจากสำนักงานศึกษาธิการ จังหวัดลำปางวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นิเทศ ตรวจติดตาม และประเมินผลการขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการนโยบายที่ สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สองจุดหนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนดีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเวียงตาล หนึ่ง ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ตำบลเวียงตาลหลักสูตรนานาเกลีย สอง ตำบลห้างฉัตรหลักสูตรการทำน้ำพริกแกงจาวเหนือ สาม ตำบลวอแก้วหลักสูตรการนวดไทย สี่ ตำบลปงยางคกหลักสูตรการทำลูกประคบสมุนไพร ห้า ตำบลแม่สันหลักสูตรดินลูกดก หก ตำบลเมืองยาวหลักสูตรแช่อิ่ม เจ็ด ตำบลหนองหล่มหลักสูตรการแปรรูปเห็ดนางฟ้า
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้